มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมโพสต์ไปเรียบร้อยเป็นการรีวิวเนาะนั่นก็คือรีวิวแหนมหนังหมูครับทุกคน และคลิปคลิปนั้นทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ยอดวิวน่าจะเกือบ สิบ ล้านวิว และที่สำคัญหลังจากที่โพสต์ไปเสร็จเรียบร้อยยอดขายที่ทำให้แบรนด์ได้อะทั้งหมดประมาณ สาม ล้าน ถือเป็นรีวิวแรกของผมในการรีวิวอาหาร หรือว่ารีวิวสินค้าให้กับลูกค้าเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยคุณหนิงที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็มาไลฟ์สดกับเราในวันนั้นช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ร้านแตกอีกมันเป็นความประทับใจมาก เนี่ยทุกคนมันน่ากินดูสิอู้ร้อน <laughs> ร้อนแต่น่ากินมาก ทุกคนมันเป็นแหนมหนังหมูที่อร่อยมาก มันจะมีความแบบเปรี้ยวเบาๆ มันจะมีความนัว เหมาะกับการทานกับข้าว เป็นกับแกล้ม หรือไปทำกับข้าวอย่างอื่นก็ได้ มันเป็นหมูล้วนอะมันเป็นหมูล้วนที่ไม่มีอย่างอื่นผสมเลยดูนี่สิ เนี่ย อืม แล้วกินกับพริกนะ ดีมาก ปกติเนี่ยหนึ่ง หนึ่งห่อเนี่ย อันนี้มันครึ่งกิโลห้าร้อยกรัม เขาขายอยู่ประมาณน่าจะเกือบสองร้อยบาท แต่ตอนนี้ถ้าทุกคนอยากได้อะคุณหนิงก็ยังให้อยู่ ถ้าอยู่ในช่องนะก็จะให้หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สั่งได้เลยนะ นี่ อร่อยมาก อร่อย ขออนุญาตนะครับ ขอทานคำใหญ่ๆให้ทุกคนต้องซื้อปึ๊บ ดูสิร้อนๆอยู่เลย นี่ ปึ๊บ ต้องมีคนถามว่าทำไมไม่รอให้เย็นก่อนแล้วค่อยกิน อุ่นๆอย่างเงี้ย กินกับข้าวเนี่ย อย่างเงี้ย ตรงนี้ปึ๊บ อือหือ นี่นะทุกคนนะ ขออนุญาตนะครับ อือหือ ทุกคน แม่หนิงใจดีมาก ยังให้ราคาน่ารักอยู่ ไม่ต้องจ่าย สองร้อย สามร้อย นะครับ ร้อยเดียวในตะกร้ารีบจิ้มเลยครับ